ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองห้าหก นะคะ ในเรื่องงานค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องงานนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องไปสอนงานกับคนอื่น หรืออาจจะต้องไปเรียนรู้งานกับคนอื่นมานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องงานให้ระมัดระวังเรื่องคำพูด เรื่องการมีทิฐิต่อกันนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วน เพราะความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน ไม่ตรงกันขัดแย้งกัน อาจจะต้องมีบุคคลที่สามเข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะ ส่วนคนไหนที่กำลังรองานอยู่นะคะ ช่วงนี้ให้อดทนและหาประสบการณ์ไปก่อนนะคะ ส่วนคนไหนที่อยากจะถามว่างานที่ทำก้าวหน้าอยู่ไหม ช่วงนี้ยังทรงๆอยู่นะคะ แต่ว่าให้คุณหมั่นฝึกฝีมือนะคะ พัฒนาหาความรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะสิ่งนี้นะคะจะทำให้คุณสามารถก้าวหน้าในอาชีพการงานที่ทำได้ด้วยนะคะ แนะนำนะคะช่วงนี้ก่อนนอนให้สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ